สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้เราอยู่ที่หมู่สองตำบลหัวเขานะครับพื้นที่ ในเขตเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับซึ่งตรงนี้ตำบลหัวเขาเนี่ยมีอยู่แปดหมู่บ้านแต่ติดริมทะเลนี่ครับ แค่เจ็ดหมู่บ้านนะครับ หมู่ที่เจ็ดไม่ติดทะเลนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีโครงการต่อเนื่องจากเมื่อวันพุธที่เก้า ที่ผ่านมานะครับท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองและทีมงานของท่านนะครับ ได้จัด โครงการขยะ แลกกับไข่นะครับซึ่งได้ทำโครงการ ไประดับหนึ่งแล้วนะครับมาวันนี้ เราความเตรียมพร้อมนะครับวันนี้วันที่สิบสามนะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบสี่จะมีการ เก็บขยะทางทะเลโดยใช้เรือหางยาวนี่ครับ เรือหางยาวเก็บขยะริมทะเลซึ่งรถไม่สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับซึ่งขยะนี่มีมากจำนวนไล่ไล่ลอยตันไล่ลอยตันนะครับดังนั้นเราจะระดม พี่น้องในวัวเขา ที่มีเรือหางยาวนะครับ ให้ไปเก็บขยะล้างบ้านตัวเองขึ้นมาและกับใครนะครับ ผมโครงการนี้ครับพรุ่งนี้ท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองจะมาทำพิธีเปิดซึ่งโครงการนี้ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสงขลาที่ชมมาว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับและน่าจะทำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่าลืมว่าพี่น้องเราวัวเขาเนี่ยครับไม่มีส่วนยางไม่มีส่วนปาล์ม มีหญ้ากินทะเลอย่างเดียว ดังนั้นปากทองครอบครัวของเขาเนี่ยครับ ต้องคว้ากับทะเลเนี่ยแต่เมื่อมีขยะ มะนาวมามักมมอยู่ริมทะเลมากๆสัตว์น้ำก็หลอมไม้ตายจากไม่มีสูญพันธุ์ไป ดังนั้นเรามาช่วยฟื้นฟูโดยการดำริของท่านสสเดชอิศม์ ขาวทองหรือนายกชัยสสพรรคประชาธิปัตย์เขตห้าเรานะครับ ได้มีโครงการนี้ขึ้นมา พร้อมกับทีมงานของผมทีมสิงหพัฒนาและก็อสมในอำเภอหัวเขาไอ้ตำบลเทือนคร ตำบลหัวเขาเรานะครับซึ่งก็ได้รวมกันอย่าง เข้มแข็งครับซึ่งพี่น้อง ที่ได้รับโครงการนี้ไปแล้วนะครับรับทราบก็ได้ ทยอยกันนะทยอยเข้ามา เอาหญ้ามาขายวันประมาณ สี่สิบตันนะครับค้นกันโดยใช้รถรกรอรถดำนี่ครับรถดำนี่ครับค้นกันแต่ว่าไปทิ้งกลบฝังโดยใช้พื้นที่ของเอกชนซึ่งเป็นฝักบัวกันนะครับผมก็ใช้รถแมคโครไปขุดหลุมแล้วก็ฝังกลบ เพราะว่าถ้าเราพาขยะไปที่เทศบาลนครสงขลานี่มันใช้ระยะเวลานานในการไกลค่าใช้จ่ายก็สูงดังนั้นก็ข้อพื้นที่ที่ใกล้ๆบริเวณนี้ครับเราสามารถที่จะค้นได้วันหนึ่งเป็นร้อยตันเลยนะครับกาฟ้านะครับพรุ่งนี้พ่อแม่พี่น้องที่ทราบข่าวนี้แล้วนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับใครมีเรือหางยาว นะครับเอาให้เรือหางยาวมาเราตวงลำเรือกันครับพรุ่งนี้ หนึ่งลำเรือจะได้ไข่ประมาณยี่สิบแผง นะครับหนึ่งลำเรือนี้ครับ ขยายเต็มลำเรือนะครับเราตวงลำเรือกัน เอายาขึ้นหลอดเซ็ตหลับไข่ไปเลยครับป้าไปให้โรงงานบริโภคนะครับ ยี่สิบแผงมูลค่าการไล่ตังอยู่นะครับซึ่งในยามนี้ถือว่า มีมีมีก็อยากมีประโยชน์ต่อพี่น้องกับครอบครัวของพี่น้องมากนะครับอีกอย่างหนึ่งบ้านเมืองเราก็สะอาดนะครับก็ฝากพี่น้องเรา นะ ได้สามครั้งนี้แล้วบอกต่อนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสี่นะเราเริ่มเก็บขยะทางทะเล โดยใช้เรือหางยาวของพ่อแม่พี่น้องนะครับใครมีเรือหางยาว เก็บหญ้าใส่เรือหางยาวมาเลย นะครับแล้วก็มาตวงกันตรงนี้ครับที่หน้าถาหมูซองตรงนี้ครับที่แรมสนนี่นะครับที่แรมสนตรงนี้ครับ ให้มาค่ายแล้วก็แลกไข่ไปเลยจะเริ่ม ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ พิธีเปิดนะครับจะเปิดประมาณบ่ายสองโมงเย็นตรงนี้นะครับวันที่สิบสี่ครับ พบกันครับ